คำว่า 实习 แปลว่าอะไร คำนี้นะคะมาจากคำว่า 实 ที่แปลว่าจริง บวกกับคำว่า 习 ที่แปลว่าฝึก 实习 ฝึกจริง คำนี้มีความหมายแปลว่า ฝึกงานนั่นเองค่ะ ตัวอย่างการใช้เช่น 实习生 นักศึกษาฝึกงาน หรือภาษาอังกฤษแปลว่า trainee นะคะ 我在这家公司实习 ฉันฝึกงานที่บริษัทนี้ คำว่า 家 ในประโยคนี้เป็นคำลักษณะนามของบริษัทนะคะ แปลว่าที่ แห่ง 公司 แปลว่าบริษัท 这家公司 ก็คือบริษัทแห่งนี้ 实习经验非常重要 ประสบการณ์การฝึกงานเป็นสิ่งสำคัญมาก คำว่า 经验 แปลว่าประสบการณ์ 实习经验 ประสบการณ์การฝึกงาน 非常 แปลว่า มาก อย่างยิ่ง และคำว่า 重要 แปลว่าสำคัญ มาเจาะลึกคำศัพท์ไปด้วยกันกับชีทคำศัพท์ HSK ระบบใหม่ 1 และ 2 ที่ได้รวบรวมคำศัพท์พื้นฐานกว่าพันคำ แบ่งหมวดหมู่คำแต่ละประเภทด้วยสีต่างๆ ทำให้จำคำศัพท์ได้ดีและเร็วขึ้น พร้อมตัวอย่างประโยคจากข้อสอบ HSK และประโยคที่ใช้ในชีวิตประจำวัน HSK 1 179 บาท HSK 2 229 บาท ค่าส่ง 30 บาท สั่ง 2 เล่มส่งฟรี สนใจสั่งซื้อ แอดไลน์มาที่ @hao de ได้เลยค่ะ